มาฮอดแล้วพี่น้องนครนายกครับแก่งเทียมนครนายก กำลังเฮ็ดครัวเฮ็ดในอย่างให้กิน ผู้ ผู้นั่นเต็มตัวนอน
ออกกะมาบอก
<laughs> ผู้ใหญ่อ้วน
น้องออมออกกะมาหรอ
ออกกะมาอืม
ออกกะมาเหรอลูก
จะยุบยายปูเตยย้ำอ่ะ
ใช่
อ่า
อร่อยอร่อย
อ่า ห้ามให้แต่แอ้คนมาสั่นตะอ่อยว่า แต่แอ้ไปจับมันยังมาเจ้า
มันจางแล้วมันจางแล้วกินมันจางหมดแล้ว
ตะอ่อยคือบ่ให้เจ้าจับ
โอ้ยย่านหลาย
อืม
โอ้ยคิดถึงพ่อใหญ่สมชาย
ส้มตำ ใส่ปลาแดกหลายๆชูรสหลายๆ
ครับพี่น้อง
อืม
นี่หอยถังขยะอยู่น้ำเจ้า
อืม น้ำปลาคือบอกว่ามันขวดคือห่อมาสั่น
เขื่อนขุนด่านปราการชน
มันเบิด
จะเป็นน้ำตก
อืม ของทอดของย่างกับพี่ได้
อันนี้แก้วแผลมา
ผมพี่อ้อยหามองนอนแล้วผม
บอกให้มุกตามมาแล้วขี่มอไซค์มา
มาฮอดกับสินอนเลยพี่อ้อย
เยอะแยะไม่เอากลับหรอกนะใครอยากได้เอาไปเลย
อืม
มันเพิ่งกลับไปมัน
จ้า
ตรงนั้นน้ำหกเต็มเลย
โอ้ยำไปแต่แซ่บตัวละ
เสร็จลองชิมมึงดู
ยำหมูยออย่างเดียวบ่มีตีน
ใครแยกปนา
เอ้ยบ่มีเล็บมือนาง
มุกอ่ะ
ไอ้มุกอะมาเมื่อวันอะไรเอง
เปลี่ยนสถานที่
มาเมื่อวาน
อืม
สองวันสองวัน
นะ
อืมอาทิตย์ที่แล้ว โคกนี้เผ็ด
ไม่ต้องใส่นี่มั้งใส่อย่างนี้แหละ
เออเจอแดดหน่อยก็ยังชั่ว
นี่ไงยาย งั้นเธอก็ใส่ส้มตำเด็กอ๋อถ้วยโฟมแล้วก็มี
อืม
เอานั่นแม่ไอ้น้องใส่
ใส่โฟมก็เอามาห้องเอา โอ้ยำอ่ะเออยำน่ะไม่ไม่เราตักใส่ถ้วยโฟม
ข้าวเหนียวห่อมาปะ
กระติบข้าวเหนียวไม่เอาลงมาล่ะ
ข้าวเหนียวเราอยู่ไหนวะ เอาลงมาหมดทั้งรถเลยนะ
อยู่ไหนยังไม่เห็นกระติบข้าวเหนียวเลย
ได้เอาคืนปะเนาะ
เอาคืนเปล่า
บ่รู้แล้ว
ไม่ได้เอาขึ้นแต่อยู่ในบ้าน
ว่าแล้ว
สั่งได้ครับสั่งได้
ข้าวเหนียว หนึ่งไว้เป็นหัวนั่นนะลืมออกมา
ไม่ถ้ามีคนกินบนรถก็จะนึกออกอยู่
เพราะอยู่หลังรถบ่มีอย่างแล้วเอาเอาลงไปแล้ว
เออหมดจริงๆนะ
ก็เห็นเบียร์บอกว่าอามเธอไม่จกข้าวเหนียวใส่เป็นถุงๆมาอะไรอยู่นึกว่าเรียบร้อยแล้ว
อืม
เอาข้าวเจ้าก็ได้ตัง
บ่เป็นหยัง
ข้าวเหนียวน้ำตาล
อืม
มันตันคืนบอก ฉันชิมก่อน
ยังย้ายนะไปยัง
จักอ่ะ
โอ้โห
ปลาอ๋อ
โอ้โห เอาล่องแพกัน
ปลาหวาน
สวนอะไรครับ
โอ้ยเดินหมดเป็นแถวเลยอะ
อืม
มาทางนี้ไม่
ไม่มาไปนู่นเลย ตอนที่หนูล่องแก่งหนูก็ผ่านตรงนี้แหละ
อืม แก่งเทียมครับนครนายก
นั้นลุกเล็กเหรอ
พูดนะโอ้ยแย่
ใช่
ใช่
<laughs> หนุ่มโสดวันนี้มาคนเดียว โสดมือเปื่อย
จับอะไร
<laughs> โสดมือเปื่อย <laughs> ทำไมถึงใจอะไรสดมือเปื่อย
มา
อืม
มาให้แซวอยู่คนเดียวนี่แหละ
พอไป
เดี๋ยวค่อยตำโคกว่าเผ็ดให้ปูไหมโคกไม่เผ็ด
อืม
แล้วฉันกินได้เบิร์ดแล้วฉันกินไม่ได้ฉันก็เซาฉัน
อืม
บ่บ่บ่
เฮ้ยไอ้ปลายังไงปลายัง
จังหวะ
ปลาหมึกบ่
แมนอยู่ปากมึง
ปลาหมึกคือบ่มีหมอย
<laughs>
<laughs> โอ้ยเจ้าตัวไปแล้ว
นะ
อืม
คือมีหมอยสิ
บ่คือบ่มีหมอย <laughs>
มันโกนออกแล้ว